สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับครูโยลูกชาวสวนอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ครูโยมีกล้วยไม้จะมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ต้นเนี้ย เขาเรียกว่าลูกช้าง ตอนครูโยซื้อมาเนี่ยเขาบอกว่าลูกช้าง แต่ครูโยไม่รู้เลยว่าเป็นลูกช้างอะไรผสมกับอะไรนะครับ เนี่ยก็ซื้อมาต้นต้นรุ่นรุ่นเดียวกับพวกนี้นะครับ ซื้อมาตั้งหลายต้น แต่พอเห็นเขาออกดอกที่จริงเนี่ย ถ้าเป็นช้างกระ จะไม่ได้ออกดอกช่วงนี้ นะครับผมแต่เห็นเขาออกดอกมาก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูกัน แล้วก็ เมื่อ ตอนที่เขาดอกบานนะก็ไปเสิร์ชหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตดูก็เห็นว่า ถ้าเป็นลูกช้างดอกลักษณะอย่างเงี้ย เขาคล้ายๆกับว่า น่าจะผสมกับบางกอกซันเซ็ต อาจจะใช่หรือไม่ใช่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็คล้ายๆกันเพราะว่า จากที่ดูเนี่ยกลีบดอกของเขาก็จะเหมือนกับบางกอกซันเซ็ต แล้วก็สีอะไรก็จะคล้ายๆกันก็เลย คิดว่าน่าจะใช่ นะครับผม เพราะว่า บางกอกซันเซ็ตเนี่ย ของเขาจะมี ต้นเนี้ยมันจะแบบกว่าจะได้บางกอกซันเซ็ตมาเนี่ยเขาจะพัฒนามาหลายหลายรุ่นแล้ว เป็นการผสมของเอาไม้กล้วยไม้ป่ามาผสมผสมกัน หลายสามสี่สามสี่รุ่นนะจะได้เป็นบางกอกซันเซ็ตมา แล้วก็ ดอกเขาจะมีกลิ่นหอม แล้วก็คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งเขาจะออกดอกปีละหลายหลายครั้ง สี่ถึงห้าครั้ง แล้วก็พอมาเห็นต้นนี้ออกดอกก็เลยคิดว่า น่าจะเป็น ช้าง กระผสมกับบางกอกซันเซ็ต ก็เลยมาให้เพื่อนๆดู แต่ อันนี้ก็เพิ่งออกดอกปีแรกนะครับ ผมเห็นว่าแต่ดอกก้านดอกเขายังสั้นอยู่ยังไม่ยาวเท่าไหร่ ออกดอกเป็นกระจุกแต่ก้านดอกสั้น แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าออกปีต่อๆไปหรือดอกครั้งต่อๆไปเนี่ยก้านดอกเขาจะยาวหรือเปล่า นะครับ ก็ลองดูกันนะครับ ดอกเขาสวย ที่สำคัญคือตอนเนี้ย ห่างจากที่ห่างจากดอกเขาเนี่ยประมาณฟุตกว่าๆเนี่ย กลิ่นหอมของเขายังมา มามาได้เรายังได้กลิ่นเขาเลยนะครับ ก็ลองดูความสวยงามของเขาชอบมากเลยครับ เพราะว่าต้นอื่นไม่มีใครออกดอกเลย เห็นเขาออกดอกอยู่สองต้นนี้ ก็ไม่รู้ว่าวันนั้นหยิบมาได้ยังไง ตอนซื้อเป็นลูกไม้ก็ยังต้น ต้นไม่โตเท่าไหร่ ต้นยังเล็กๆอยู่แล้วก็เอามาเลี้ยง เรื่อยๆ ถ้าใครชอบความหอมเนี่ยต้นเนี้ยกลิ่นหอมแล้ว ถ้าเป็นถ้าเป็น ช้างกระผสมกับบางกอกซันเซ็ตจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเขาจะออกดอกให้เราเห็นเรื่อยๆแล้วแหละครับเดี๋ยวลอง ก็ลองเหมือนกับจะรอเขาว่าอีกอีกนานนะกว่าจะออกดอกช่อต่อไป นะครับผม สำหรับวันนี้ครูลูกชาวสวนก็มีกล้วยไม้ เล็กๆน้อยๆมาให้เพื่อนๆดูนะครับผมขอบพระคุณมากครับ